สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เจาะลึกสถานการณ์โลก วันนี้เราจะมาเจาะลึกประเด็นที่หลายคนอาจมองข้าม แต่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อภูมิทัศน์ทางการเมือง และเศรษฐกิจในภูมิภาคอาเซียนของเรา นั่นคือ บทบาทของจีนในกัมพูชาครับ เมื่อพูดถึงกัมพูชา หลายคนอาจนึกถึงนครวัดอันยิ่งใหญ่ หรือภาพของประเทศที่กำลังพัฒนา แต่เบื้องหลังความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชาและมหาอำนาจอย่างจีนนั้น มีความซับซ้อนและน่าจับตาเป็นอย่างยิ่ง จนหลายฝ่ายตั้งคำถามว่า จีนกำลังเข้ามาเป็นมือที่ สาม ในกัมพูชาอย่างเต็มตัวใช่หรือไม่ และหากใช่ สิ่งนี้จะส่งผลกระทบต่อภูมิภาคอย่างไร ในวันนี้เราจะมาถอดรหัสความสัมพันธ์นี้ ตั้งแต่ประวัติศาสตร์ความใกล้ชิด ไปจนถึงโครงการเมกะโปรเจกต์ที่ผุดขึ้นมาราวกับดอกเห็ด และที่สำคัญที่สุดคือ การวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์ว่า จีนได้อะไร และกัมพูชาต้องแลกด้วยอะไร เพื่อให้เราเข้าใจถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตครับ เรามาดูรายละเอียดของความสัมพันธ์นี้กันครับ ความใกล้ชิดระหว่างจีนและกัมพูชาไม่ใช่เรื่องใหม่ ย้อนกลับไปตั้งแต่ยุคสงครามเย็น ทั้งสองประเทศก็มีความสัมพันธ์อันดีต่อกันมาโดยตลอด แต่ในช่วง สิบถึงสิบห้า ปีที่ผ่านมา ความสัมพันธ์นี้ได้ทวีความเข้มข้นขึ้นอย่างก้าวกระโดด จีนได้กลายเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ที่สุดในกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในรูปแบบของเงินกู้เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การลงทุนโดยตรงจากภาคเอกชน และการให้ความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจ โครงการเด่นๆ ที่เราเห็นได้ชัดเจนคือ ท่าเรือน้ำลึกสีนวิว โครงการยักษ์ที่จีนเข้ามาลงทุนและพัฒนาอย่างมหาศาล เปลี่ยนโฉมหน้าเมืองชายฝั่งแห่งนี้ ให้เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจที่สำคัญ สนามบินนานาชาติแห่งใหม่ การก่อสร้างสนามบินขนาดใหญ่หลายแห่ง รวมถึงสนามบินนานาชาติพนมเปญแห่งใหม่ ที่ล้วนได้รับเงินทุนสนับสนุน และเทคโนโลยีจากจีน ถนนหนทางและสะพาน เครือข่ายถนนและสะพานที่เชื่อมโยงทั่วประเทศ ซึ่งส่วนใหญ่สร้างด้วยเงินกู้หรือการลงทุนจากจีน เขตเศรษฐกิจพิเศษ การจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษหลายแห่ง ที่ดึงดูดนักลงทุนจีนจำนวนมากเข้ามาตั้งฐานการผลิต นอกจากนี้เรายังเห็นอิทธิพลของจีนในภาคส่วนอื่น ๆ อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นภาคการท่องเที่ยว ที่นักท่องเที่ยวจีนหลั่งไหลเข้ามาอย่างมหาศาล ไปจนถึงธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และคาสิโนที่เติบโตอย่างรวดเร็ว โดยมีนักลงทุนจีนเป็นฟันเฟืองสำคัญ ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องเศรษฐกิจเท่านั้นครับ ด้านการทหารและการเมืองก็มีความใกล้ชิดไม่แพ้กัน กัมพูชาเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในอาเซียน ที่แสดงออกถึงการสนับสนุนนโยบายของจีนอย่างสม่ำเสมอในเวทีระหว่างประเทศ และยังมีการซ้อมรบร่วมกับจีนเป็นประจำอีกด้วย ซึ่งสร้างความกังวลให้กับประเทศตะวันตก และบางประเทศในอาเซียนเอง คำถามสำคัญคือ ทำไมกัมพูชาถึงเลือกจีน และจีนได้อะไรจากกัมพูชา เรามาวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์กันครับ สำหรับกัมพูชา แหล่งเงินทุนและเทคโนโลยี จีนเป็นแหล่งเงินทุนและเทคโนโลยีที่พร้อมจะให้ความช่วยเหลือ โดยมีเงื่อนไขน้อยกว่าสถาบันการเงินตะวันตก ทำให้การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และเศรษฐกิจเป็นไปอย่างรวดเร็ว อิสระในการดำเนินนโยบาย การพึ่งพิงจีนทำให้กัมพูชามีอิสระในการดำเนินนโยบายต่างประเทศมากขึ้น โดยไม่ต้องกังวลกับการถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องสิทธิมนุษยชน หรือประชาธิปไตยจากชาติตะวันตกมากนัก แต่เหรียญย่อมมีสองด้านครับ การพึ่งพิงจีนมากเกินไปก็มาพร้อมกับความท้าทาย ด้านกับดักหนี้ครับ กัมพูชาต้องแบกรับภาระหนี้ก้อนโตจากจีน ซึ่งอาจส่งผลต่ออธิปไตยทางเศรษฐกิจในระยะยาว ปัญหาความเหลื่อมล้ำ การลงทุนจากจีนบางครั้ง อาจไม่ได้กระจายผลประโยชน์อย่างทั่วถึง ทำให้เกิดช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนมากขึ้น การสูญเสียวัฒนธรรมท้องถิ่น การหลั่งไหลของนักลงทุน และนักท่องเที่ยวจีนอาจส่งผลกระทบต่อวัฒนธรรมและวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวกัมพูชา แรงกดดันจากต่างประเทศ การใกล้ชิดกับจีนมากเกินไปทำให้กัมพูชาตกอยู่ใต้แรงกดดันจากชาติตะวันตก และบางประเทศในอาเซียนที่กังวลเรื่องอิทธิพลของจีน สำหรับจีนเอง ยุทธศาสตร์เส้นทางสายไหมทางทะเล หรือ Belt and Road Initiative กัมพูชาเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในโครงการ Belt and Road ของจีน โดยเฉพาะท่าเรือน้ำลึกสีนวิว ซึ่งเป็นประตูสู่มหาสมุทรอินเดีย และเป็นเส้นทางการค้าที่สำคัญ ความมั่นคงทางภูมิรัฐศาสตร์ การที่มีพันธมิตรที่แน่นแฟ้นอย่างกัมพูชา ช่วยเพิ่มอิทธิพลของจีนในภูมิภาคอาเซียน และลดทอนบทบาทของสหรัฐอเมริกา และชาติตะวันตก แหล่งทรัพยากรธรรมชาติ กัมพูชามีทรัพยากรธรรมชาติที่จีนต้องการ เช่นแม่แร่และไม้ ตลาดการค้าและการลงทุน กัมพูชาเป็นตลาดใหม่สำหรับสินค้าและบริการของจีน และเป็นฐานการผลิตที่ต้นทุนต่ำ ผลกระทบทางการเมืองและภูมิรัฐศาสตร์คือ จีนกำลังสร้างฐานอิทธิพลที่แข็งแกร่งในกัมพูชา ซึ่งอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจในภูมิภาคนี้ได้ด้วยนะครับ การที่จีนมีอิทธิพลในกัมพูชาอย่างมาก อาจทำให้กัมพูชา กลายเป็นประตูให้จีนขยายอิทธิพลเข้าสู่ภูมิภาคนี้ได้ง่ายขึ้น และอาจเป็นหนึ่งในชนวนความขัดแย้งเชิงอำนาจระหว่างมหาอำนาจในอนาคตต่อไป สรุปแล้วความสัมพันธ์ระหว่างจีนและกัมพูชาเป็นตัวอย่างที่ชัดเจน ของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ซับซ้อน และมีผลประโยชน์ทับซ้อนกัน กัมพูชาได้รับประโยชน์จากการลงทุน และการสนับสนุนจากจีนอย่างมหาศาล ซึ่งช่วยขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความเสี่ยง และการพึ่งพิงที่อาจส่งผลกระทบต่ออธิปไตย และเอกลักษณ์ของชาติในระยะยาว
ในขณะเดียวกัน จีนเองก็ได้ขยายอิทธิพลทางการเมืองและการลงทุนในภูมิภาคนี้อย่างก้าวกระโดด ทำให้กัมพูชา กลายเป็นหมากตัวสำคัญในกระดานหมากรุกภูมิรัฐศาสตร์ของจีน คำถามที่น่าคิดสำหรับพวกเราทุกคนคือ การพึ่งพิงมหาอำนาจเพียงฝ่ายเดียว จะนำพากัมพูชาไปในทิศทางใด บทบาทของจีนในกัมพูชา จะส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพและความมั่นคงของภูมิภาคอาเซียนในระยะยาวอย่างไร แล้วประเทศเพื่อนบ้านอย่างเรา ควรจะรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไรครับ นี่คือประเด็นที่เราต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดครับ เพราะผลลัพธ์ของความสัมพันธ์นี้ อาจไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในกัมพูชา แต่จะส่งผลกระทบถึงพวกเราทุกคนในภูมิภาคนี้อย่างแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ รายการเจาะลึกสถานการณ์โลกต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ